อยู่ดีๆก็ออกมาสวดกันยับเลยนะครับสำหรับคนเขมรเพราะล่าสุดมีคนเขมรกลุ่มหนึ่งได้ไปโชว์การรำนางอัปสราแล้วก็รำอะไรหลายๆอย่างที่ฝรั่งเศสเพียงแต่การโชว์ครั้งนี้กลับไม่ค่อยได้รับการสนใจจากชาวต่างชาติสักเท่าไหร่รวมถึงคนเขมรเองก็ไม่พอใจเหมือนกันนะครับว่าทำอะไรไม่เข้าท่าทำไมถึงไม่ติดธงของกัมพูชาทำแบบนี้ฝรั่งก็เข้าใจว่าเป็นการแสดงของประเทศไทยกันหมดนะสิอีหยังวะเนี่ยก็กลับสวัสดีทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของนะหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงนะแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกราบงามๆขอบพระคุณมากส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักเลยนะครับย้อนกลับไปเมื่อวานที่ผ่านมานะครับมันมีเหมือนกับเป็นอินฟูเขมรคนหนึ่งเนี่ยได้ไปทำคอนเทนต์เผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของกัมพูชานะครับที่ฝรั่งเศส ตรงบริเวณหอไอเฟลซึ่งการเผยแพร่ศิลปะของเขาก็คือการไปรำนางอัปสราด้านหน้าของหอไอเฟลนะครับก็คือรำโชว์กันแบบดื้อๆแล้วก็มีการรำอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับซึ่งนะก็ไม่แน่ใจว่าเขาเรียกว่ารำอะไรจะเป็นนางรำประมาณสักสามคนมาลำรวมๆกันเพียงแต่ประเด็นคือระหว่างที่รำกันอยู่เนี่ยต่างชาติเขาก็ไม่ได้สนใจอะไรสักเท่าไหร่นะครับก็มีการยืนดูเพียงแค่ไม่กี่คนเท่านั้นแต่ที่มันแย่ไปกว่านั้นคือทัวร์เขมรก็มาลงอินฟูคนนี้แบบยับเยินหลักๆก็คือมันมีอยู่หลายประเด็นเลยนะครับประเด็นแรกคือไหนๆก็ไปเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของเขมรทั้งทีทำไมถึงไม่เอาธงไปแบบนี้ฝรั่งพวกเขาเห็นพวกเขาก็จะเข้าใจว่าการแสดงแบบนี้มันเป็นการแสดงของประเทศไทยกันหมดทีหลังเราต้องพกธงไปด้วย แม่ลืมธงนี่ก็ถึงกับโดนด่าเลยนะครับอย่างที่สองคือเห็นเขาบอกว่าการรำในลักษณะแบบนี้มันเป็นการรำชั้นสูงของคนเขมรเคยเอาไว้รำหน้าพระมหากษัตริย์คนปกติไม่มียศถาบรรดาศักดิ์ไม่เคยที่จะได้เห็นซึ่งมันไม่เหมาะสมที่จะเอาไปรำให้กับคนธรรมดาธรรมดาได้ดูอีกอย่างหนึ่งคือพื้นที่ที่รำมันเป็นพื้นที่ที่ไม่ได้เตรียมเอาไว้สำหรับการรำทีหลังก่อนจะทำอะไรควรจะศึกษาข้อมูลให้ดีซะก่อน และอย่างที่สามก็คือเห็นเขาบอกว่าณปัจจุบันนี้เนี่ยประเทศไทยพวกเขากำลังเผยแพร่กันอย่างหนักว่าพวกเขาเป็นเจ้าของปราสาทตาเหมือนธมที่จังหวัดสุรินทร์แต่ในเวลาเดียวกันดูสิสื่อเขมรแล้วก็อินฟูเขมรดันมามัวทำอะไรกันอยู่ทำไมถึงไม่เผยแพร่เรื่องเกี่ยวกับปราสาทตาเมือนธม จริงๆการทำแบบนี้มันก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่ควรที่จะทำให้มันถูกที่และถูกเวลาก็มีการออกมาบ่นด่ากันประมาณนี้นะครับอย่างไรก็ตามสำหรับเรื่องนี้เนี่ยมันก็ถือว่าเป็นพฤติกรรมของคนเขมรที่เราเห็นกันอยู่เป็นประจำกับไอ้การรำอะไรแบบนี้เนี่ยก่อนหน้านี้ก็มีการไปรำอยู่ที่บนพื้นหิมะที่ประเทศจีน ซึ่งน้าก็งงๆเหมือนกันนะครับที่มีเยอะแยะให้ลำก็ไม่ไปลำไปลำบนหิมะแถมมีอินฟูเขมรบางคนที่เราก็เห็นหน้าคาตากันอยู่เป็นประจำที่หน้าเขาเนี่ยจะออกแนวสี่เหลี่ยมๆหน่อยคนนั้นก็ชอบที่จะไปยืนถือธงเขมรแล้วก็ไปลำอะไรสักอย่างที่ประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งสิ่งที่ขาดไม่ได้สำหรับคนเขมรเลยก็คือธงกัมพูชาแต่ก็ไม่แน่ใจว่าทำไมการลำอัปสราในครั้งนี้ที่หอไอเฟลเนี่ย ทำไมคนเขมรกลุ่มนี้ถึงได้ลืมเอาธงไปนะครับซึ่งก็เลยเป็นต้นเหตุที่ทำให้คนเขมรเนี่ยสวดกันยับเยินจนแทบจะเละเป็นขี้กันเลยทีเดียวทีนี้เดี๋ยวเราลองมาฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่มีอินฟูเขมรไปแต่งตัวเป็นนางอัปสราแล้วก็ไปลำที่หน้าหอไอเฟลที่กรุงปารีสคนเขมรเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าตอนนี้อินฟูเขมรออกอากาศใหญ่โตว่าการลำทั้งหมดนี้เป็นการลำของเขมรพยายามเผยแพร่วัฒนธรรมของกัมพูชาแต่ในเวลาเดียวกันประเทศไทยพวกเขากำลังออกอากาศให้ทั่วโลกรู้ว่าปราสาทตาเมือนธมเป็นของประเทศไทยคุณคิดว่าเหมาะสมไหมกับการออกมาลำเขมรตอนนี้แทนที่จะช่วยกันเรียกร้องเรื่องปราสาทคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการแสดงแบบนี้ไม่ได้สร้างประโยชน์ให้กับประเทศเท่าที่ควร เพราะเป็นการเดินตามรอยประเทศไทยพวกเขาเคยทำแบบนี้มาก่อนและนั่นคือเหตุผลที่พวกเขามักจะดูถูกเราว่าเราชอบเดินตามหลังพวกเขาอยู่เสมอคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าการลำในลักษณะแบบนี้ไม่ได้เรียกว่าการเผยแพร่ศิลปะของเขมร เพราะการลำในลักษณะที่นำเสนอออกมานั้นคือวิธีการลำที่เรียกว่าลำหลวงเป็นการลำถวายเทวดาของนางฟ้าซึ่งปกติจะเอาไว้ลำแต่ในวังให้กับกษัตริย์ของกัมพูชาได้ดูซึ่งคนปกติน้อยคนที่จะได้เห็นถ้าอยากจะเผยแพร่จริงๆที่หลังเอาวิธีการลำนางอัปสราที่เห็นโดยทั่วไปน่าจะดีกว่าที่หลังควรพิจารณาใหม่ว่ามันเหมาะสมหรือไม่คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราควรจะนำเรื่องปราสาทตาเมือนธมไปปรึกษากับศาลโลกสิเพื่อปกป้องสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมของเขมรไม่ใช่มัวแต่ลำอะไรแบบนี้ในตอนนี้บ้านเลขที่สองพวกเขากำลังหิวกระหายที่จะกลืนกินพื้นแผ่นดินของกัมพูชาคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมถึงไม่มีธงของเขมรแบบนี้ชาวต่างชาติเขาก็เข้าใจว่าเป็นวิธีการลำของประเทศไทยกันหมดนะสิคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าที่ปารีสเขมรก็ควรมีการจัดงานแห่กิจกรรมเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของเขมรเหมือนกันกับที่อเมริกาเคยทำเพื่อให้ชาวต่างชาติรู้ว่าอันไหนเป็นของประเทศไทยอันไหนเป็นของเขมรคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าภาพนี้ถูกทำโดย เอ ไอ หรือเปล่าทำไมสีของพื้นมันดูเป็นคนละสีคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอีกไม่นานพวกบ้านเลขที่สองพวกเขาก็คงจะออกมาลำในลักษณะแบบนี้เช่นเดียวกันคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่ากำลังรอให้ศิลปะของเขมรโบราณนั้นเป็นที่รู้จักของชาวต่างชาติหวังว่ามันจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าว้าวมันช่างน่าทึ่งจริงๆเราชาวเขมรจะต้องช่วยกันยกระดับประเทศของเราให้ต่างประเทศนั้นได้รู้จักคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเขมรรักเขมรถ้าหากเรารักกันเราสามัคคีกันเราจะไม่ถูกใครนั้นรังแก คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าถ้าพกธงชาติเขมรจะดูน่าสนใจมากกว่านี้ น่าเสียดายแบบนี้ต่างชาติเห็นก็ไม่รู้ว่าเป็นศิลปะของประเทศใด คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าแนะนำให้อินฟูเขมรทุกๆคนที่อยู่ต่างประเทศออกมาเผยแพร่ศิลปะของเราแบบนี้ในทุกๆประเทศ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าใช่เลยเกิดเป็นคนเขมรจะต้องส่งเสริมวัฒนธรรมของเราให้กับชาวโลกได้รับรู้เราจะต้องช่วยกันกระจายศิลปะวัฒนธรรมของเราคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าทำไมถึงไม่ค่อยมีชาวต่างชาติให้ความสนใจกับการแสดงโชว์ในครั้งนี้ของเราเลยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าธงกัมพูชาเป็นสัญลักษณ์ของกัมพูชาขอบคุณที่คุณเผยแพร่ศิลปะของเขมรแต่ครั้งหน้าอย่าลืมเอาธงชาติพกไปด้วยอ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับหลักๆคนเขมรก็จะแบ่งออกเป็นหลายส่วนเลยนะครับบางคนก็ไม่ค่อยพอใจกับการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของเขมรในครั้งนี้สักเท่าไหร่ เพราะดันไม่พกธงกัมพูชาไปติดไว้กลัวคนเข้าใจผิดว่ามาจากประเทศไทยซะอย่างนั้นแต่ก็มีบางคนนะครับที่ยังคงให้การสนับสนุนอยู่ เพราะพวกเขาก็ค่อนข้างที่จะชื่นชอบเหลือเกินเรื่องการเผยแพร่การรำนางอัปสราที่ต่างประเทศกันอยู่แล้วอ้อแล้วก็มีเรื่องจะแก้ไขข้อมูลนิดนึงนะครับมีข้อมูลผิดคือตอนที่อินฟูเขมรคนนี้เนี่ยเธอไปรำเธอไปรำตั้งแต่วันที่เก้ามีนาคมนะครับไม่ใช่เมื่อวานแม่นานนี่ก็แปลข่าวมาตั้งแต่ต้นยันจบดันเพิ่งสังเกตว่าเขาไปรำมาตั้งแต่วันที่เก้านะครับไม่ใช่เมื่อวาน แต่ว่าเมื่อวานเนี่ยเขาเพิ่งเอาคลิปมาอัพลงบนโลกโซเชียลนะครับนาก็เลยเข้าใจผิดนึกว่าลำเมื่อวานสรุปแล้วคือลำตั้งแต่วันที่เก้าซึ่งถ้าจะถามว่าแล้วน้าหัวงอกล่ะน้ามีความคิดเห็นยังไงบ้างเกี่ยวกับเรื่องเรื่องนี้น้าคิดว่าคนเขมรเนี่ยเวลาจะไปลำอะไรแบบนี้ควรเลยนะครับที่จะพกธงติดตัวเอาไว้ด้วยไม่ใช่อะไรนะครับกลัวชาวต่างชาติเขาจะจำผิดจำถูกว่ามาจากประเทศไทยนะน้าอายเขาไม่ใช่อะไรหรอกก็สนับสนุนให้คนเขมรเนี่ยพกธงกันไปในทุกๆที่นะครับ แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับคลิปคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบในช่องคอมเมนต์กันคนละ หนึ่งถึงสอง คอมเมนต์ด้วยกันละกันนะจ๊ะและส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาหัวงอกแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ